สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศดีๆ ที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ครับผม เราก็มากันที่ผามออีแดงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบันไดที่น่าหวาดเสียวที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ และนี่ก็คือบันไดริมหน้าผานะครับผม ซึ่งสร้างทอดริมหน้าผา ที่ทั้งน่าหวาดเสียวและก็ ให้ชมธรรมชาติอย่างสวยงามเลยนะครับผม ซึ่งวิวทิวทัศน์ป่าเขาด้านล่างก็เป็น ประเทศกัมพูชานะครับผม
ไปแล้วถือชอบเพิ่ม
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศบันไดเสียวๆกับวิวสวยๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม
คนน้อยไม่ ไม่กลัวเลยเนาะไม่เสียวเหรอลูก
ครับสำหรับผามอยแดงนะครับ
เสียวเปล่า
ก็จะอยู่ที่ตำบลเสาธงชัยนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
จะไปข้างบนเย็นกว่านี่ร้อน
และตรงจุดบันไดสูงเสียวแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ ตรงจุดสูงสุดของผามออีแดงนะครับ
แล้วอยากเบิ่งแล้วก็
หากมองไกลๆไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นเขาพระวิหารนะครับ ครับผมสำหรับทางขึ้นเขาพระวิหารนะครับ เมื่อตอนสมัยผมเป็นเด็กๆนะครับ เคยขึ้นจากฝั่งไทย ก็เลยผามออีแดงนี้ไปอีกประมาณกิโลเดียวเองนะครับผม แต่ตอนนี้เขาปิดแล้วนะครับ ครับผมสำหรับผามออีแดงนะครับ ก็จะอยู่ห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวไปประมาณแค่สองร้อยเมตร ซึ่งหน้าผาก็จะเป็นหินสีแดงนะครับ มีแนวผาหักชันลงสู่เบื้องล่างนะครับ กั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ครับผมและตลอดแนวหน้าผาของผามออีแดงนี้นะครับ ก็จะมีระยะทางประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงจุดที่มีหินแกะสลัก ที่มีอายุราวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับเขาก็จะมีตะข่ายเหล็กกั้นเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปจับและสัมผัส ซึ่งอาจทำให้รูปภาพแกะสลักนี้เสียหายได้นะครับ
เป็นบ้าน
กับภาพบรรยากาศวิวสวยๆนะครับ ริมหน้าผามออีแดง ก็จะมีนักท่องเที่ยวบางคนนะครับ ก็ไม่กล้าลงมานะครับ เพราะความเสียวของบันไดแห่งนี้ ภาพด้านล่างนะครับ ก็เป็นประเทศกัมพูชาที่เห็นเป็นหนองน้ำนั่นก็คือน่าจะเป็นหนองใหญ่ของเขาเลยนะครับ
จะเป็นอยากเข้ากล้องน้ำเขา
วิวสวยๆนะครับ บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวจะพาชม บรรยากาศระหว่างทางขึ้นไปนะครับ ขึ้นกลับบ้านนะครับ พร้อมกับชมบรรยากาศ วิวสวยๆกันไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วเดินไปสุดแล้วกลับมา อย่าไปเชื่อ
อันนี้ก็เป็นภาพที่มองจากด้านบนนะครับ ของบันไดลงไปก็น่าหวาดเสียวมากๆเลยนะครับ ผมลองซูมดูนะครับว่าด้านล่างจะเห็นหมู่บ้านของชนชาวเขมรนะครับ ก็พอเห็นลางๆนะครับ ท่านใดนะครับที่อยากมาชมมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารหรือมาเที่ยวชมผามออีแดงกับบรรยากาศดีๆนะครับ ก็แวะมาได้นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งอยู่ที่ตำบลเสาธงชัยนะครับอำเภอกันทรลักษ์ ซึ่งบางวันนะครับก็จะมีหมอกหนามากครับริมหน้าผาแห่งนี้ เป็นทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งนะครับของ อีสานใต้ มาชมมาเสียวกับบันไดลงไปชมภาพแกะสลักนูนต่ำ กันที่นี่ได้นะครับผม ที่ผามออีแดง บรรยากาศนะครับผมทั้งตอนขึ้นและทั้งตอนลงครับ หวาดเสียวไปเลยนะครับ ครับผมและต่อจากนี้ไปนะครับ ผมก็จะนำพา ทุกท่านนะครับ ไปชมความสวยงามความเสียวของบันไดแห่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เขา
และก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม
เขาหาได้ของเขานั้น
ฝากกดติดตาม และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบ้านทุ่งด้วยนะครับผม แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ